เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ไม่ ตู้ไฟช็อตหรอเนี่ยเฮ้ยนี่มันห้องอะไรกันเนี่ย ห้องทดลองอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่กอดปังเฮ้ยขึ้นจอเขียวอ่ะอันนี้ไม่ได้ไม่แดงไม่แดงเดี๋ยวส่งสัญญาณออกนอกโลกเหรอเนี่ยดูดิดูดิ ผู้ชมเห็นขึ้นแดงๆนี่ป่ะ
Huh?
วันนี้ผมจะพามาหาความลับบ้านสตูดิโอใน Brookhaven นะท่านผู้ชมนะก็ spoil เลยละกันถ้าใครเจอความลับก่อนผมก็คอมเมนต์บอกผมทีก่อนที่จะคอมเมนต์กดไลค์ได้ไหม นี่บ้านหลังสุดท้ายนี่นะท่านผู้ชมมันเป็นบ้านสตูดิโอนะซึ่งผมก็ได้พาหาตู้เซฟไปแล้ววันนี้ผมจะพามาหาความลับกันซึ่งมันจะมีความลับที่เรายังหาไม่เจอใช่ไหมใครได้ดูคลิปที่แล้วแต่ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ไม่เป็นไรก็วันนี้ผมจะพามาหาใหม่แล้วกันวะมันมีอะไรกันบ้างวะอันนี้เราก็ไม่รู้นะ แบบมันจะมีความลับที่เรายังสงสัยอยู่ใช่ไหมก็คือ เดี๋ยวอันนี้ผมจะขอเกริ่นต้นคลิปก่อนมันจะเป็นห้องสุดท้ายห้องนี้ใช่ไหมเข้ามาก็จะเจอกับโต๊ะคอมแล้วก็จะมีบัตรแดงนี่เนาะ นี่หยิบบัตรแดงขึ้น บัตรแดงนี่สามารถเอาไปทำอะไรได้ก็คือบัตรแดงนี่สามารถเอาเข้าลิฟต์นี่ตรงนี้ได้มันก็จะพาเราไปด้านล่างนะเอาบัตรสอดเข้าไปตรงนี้เห็นไหม นี่สักพักมันก็จะมาส่งเราด้านล่างก็จะมีตุ๊กตาหุ่นอีกมากมาย แล้วก็จะมีตู้เซฟ ตู้เซฟก็อยู่ตรงนี้ต้องใช้บัตรแดงเข้ามานะผ่านลิฟต์เข้ามาแล้วก็ตรงนี้ตรงไหนว่ามันจะมีบัตรแดงอีกที่หนึ่งก็คือด้านล่างใช่ไหม เป็นบัตรเดียวกันนะที่แรกผมนึกว่าคนละใบไป แล้วก็นี่ห้องเนี้ยผมไม่รู้ว่าห้องอะไรเว้ย แล้วมันก็ต้องใช้บัตรสีน้ำเงินนะซึ่งเราก็ต้องหาบัตรสีน้ำเงินแล้วก็ไอ้ไฟเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะทำให้มันขึ้นครบได้หรือเปล่าวะแล้วก็ไหนจะชั้นบนตรงนู่นอีกท่านผู้ชมเดี๋ยวเอากดผิด ชั้นบนตรงนู่นเห็นไหมมันก็จะสามารถขึ้นไปได้เหมือนเดิมเหมือนกันเหมือนเดิมบ้าเลย <laughs> เพราะว่าเราก็ขึ้นไปแล้วเราต้องหาตัวเลขอีกเว้ยอันนี้ผมจะมาพูดเกริ่นนำก่อนที่จะพาหาความลับนะนี่ เราก็ต้องกรอกตัวเลขอันเนี้ยเพื่อให้อะไรทำงานสักอย่างนะผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีผลกับจานดาวเทียมอะไรด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูความลับกันนะท่านผู้ชมนะ ผมว่าเลขรหัสเว้ยมันต้องอยู่ในอันนั้นแน่นอนนะผู้ชมมันต้องอยู่ในฉากอันนั้นแน่นอนเว้ยหรือเปล่าวะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมจะพามาหาตัวเลขนะตั้งแต่ฉากแรกเลยแล้วกันฉากแรกก็คือที่มันกำหนดมาให้ก็คือฉากสงครามนะเดี๋ยวผมจะพามาส่องดูแล้วกันว่าตัวเลขมันอยู่ไหนวะอยู่แถวนี้ไม่มีมันซ่อนอยู่นี่ปะโอ้โหมันนั่งอะไร อยู่แถวกระสอบปะไม่รู้ว่าตัวเลขอะไรนะมีปูนแตกปูนร้าวเลยเป็นฉาก prop แสดงหนังมันจะเกี่ยวกับสตูดิโอซะส่วนใหญ่นะท่านผู้ชม prop อันแรกผมไม่มีนะผมว่าตัวเลขไหนเราลองเปลี่ยนเป็น prop ที่2ดิเหลือวนตั้งแต่ VIP นี่ไม่น่ามีหรือเปล่าวะหรือลองหาจาก VIP ก่อนวะมันอาจจะเป็นความลับของ VIP นี่ใครจะไปรู้ดูดีดูดีดูดี ไม่มีนะตัวเลขในกองทองมีปะในหุ่นนี่ก็ไม่มีมีปะมีปะเฮ้ยเหมือนจะเห็นอะไรดำๆโอ้ไม่ใช่นี่วะ แล้วอะไรนี่สีชมพูเนี่ยอ๋อเพชรไม่เกี่ยวเผื่อมีเลขอะไรเราก็ต้องหาตัวเลขใช่ไหมพวกแก หาตัวเลขเพื่อที่จะไปกรอกด้านบนอันนี้มีเพชรสีฟ้าว่ะสีน้ำเงินตรงเนี้ย สามารถเอาได้ปะ ไม่น่าได้ไม่น่ามีขึ้นมาตรงนี้ ต่อไปเอาปารีสก่อนแล้วกันปารีสฉากก็ต้องปารีสด้วยดิ มีปะมีปะตกลงตัวเลขอะไรเนี่ยไม่มีนะ มีปะ ไม่มีไม่รู้เดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้มีปะใต้นี่มีปะ ไม่น่ามีนะผมก็หาสักพักแล้วใต้ตรงใต้โต๊ะหาตัวเลขนะผู้ชมไม่รู้ว่าตัวเลขอะไรเว้ย ต่อไปหาในฉาก นี่ดีกว่าบ้านล้างเผื่อมัน มีเว้ย Brookhaven มันชอบมีอะไรเกี่ยวกับบ้านล้างนะใต้เก้าอี้มีปะ ต้องหาตัวเลขเว้ยผมไม่รู้ว่าหาตัวเลขหรือหาบัตรนะตอนเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าบัตรมันเอามาจากไหนวะท่านผู้ชมวะใช่ปะไอ้บัตรแดงนี่ยังว่าหาในห้องนั้นนะหรือบัตรน้ำเงินมันจะอยู่ใน3ห้องนี้วะมันจะอยู่ห้องไหนห้องหนึ่งหรือเปล่าวะวะไม่มีนะท่านผู้ชมนะตัวเลขมีไปตามแป้นไม้ตามอะไรมีให้กดอะไรปะไม่มีเหรอ ตอนนี้ผมงงว่าหาตัวเลขกับหาบัตรผมว่าบัตรมันต้องเอาไปหาตัวเลขหรืออะไรวะบัตรน้ำเงินนะผมว่ามันต้องใช้บัตรสีน้ำเงินผมไม่รู้วะต่อไปเหลือเนี้ยใช่ไหมเอเลี่ยนเป็นฉากเป็นฉากนี้ก็น่ากลัวนะฉากนี้ก็ได้เข้ากับมันอยู่โต๊ะเอเลี่ยนอะไรหรือเปล่า อยู่โต๊ะเอเลี่ยนบ้าอะไรโต๊ะทดลองวิทยาศาสตร์มันอยู่ในห้องพวกนี้เหรอเลขหรืออยู่ตรงนี้อันนี้ป่ะอันนี้ก็ไม่ใช่ Brookhaven นะอยู่แถวนี้ใต้โต๊ะมีป่ะหาตัวเลขหาบัตรนะตอนนี้นี่จะมาหาหมูเด้งแทนนะเนี่ยไม่เจอเลยโอ้โหหรืออยู่หลังกรอบรูปคลิกไม่มีห้องต่อไปห้องต่อไป ไม่รู้บนรูปโป่งก็ไม่มีอยู่บนตัวไหนวะ ประเด็นคือบัตรมันอยู่ไหนวะพวกแกวะหรืออยู่ในห้องนี้วะ มีปะ ในห้องนี้ก็ไม่มีกระดาษนี่มีปะไม่มีนะลิ้นชงลิ้นชักไม่มีแต่ผมชอบที่ชงกาแฟมากเลยนอกเรื่อง มันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยอะไรวะดี <laughs> จะได้ความลับหรือจะได้ความรักตู้นี่มีปะตู้เอเลี่ยนนี่มีปะอยู่ไหนเฮ้ยตัวลงตัวเลขอยู่ไหนอะไม่มีหรอเนี่ยโอ้ไม่กอดทุกซอกทุกมุมแล้วพวกแกไปแกอยู่ในตัวเลขฮัลโหลตัวเลขสวัสดีตัวเลขตัวเลขอยู่ไหนจะตัวเลขเอ้ท่านผู้ชมผมเดินไปเดินมามันกดไอ้ปุ่มแดงๆนี้ได้ปะผมยังไม่ลองกดเลยวะไอ้ปุ่มแดงๆหลังแลบเขาเรียกว่าแลบใช่ป่ะแลบทดลองอะไรต่างๆลูกเอเลี่ยนหรือเปล่าลูกซอมบี้กดไป ต้องกดให้ครบทุกอันว่ามันจะเป็นสีเขียวว่ะอันนี้ฉากแสดงหรือฉากจริงวะเนี่ยกดไปให้ครบทุกอันแล้วกันนะผู้ชมตอนนี้ผมกดครบทุกอันละแล้วไงต่อวะหาผู้กำกับ <laughs> นอนในนี่ปะฮัลโหล ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะลงเข้าไปในตู้วะโอ้ไม่ให้เข้ามาดูตัวอันนี้มันเป็นสีม่วงนี่วะด้านในคืออะไรวะมันจะเป็นต้องเปิดไฟนี้ทุกอันปะ <laughs> ลงไปดูด้านล่างดิ ลงลิฟต์อีกรอบท่านผู้ชมถึงแล้วหุ่นมีอะไรวะหุ่นผมเจอหุ่นพวกนี้แล้วผมหลอน ดีที่ไม่ทำแบบมีแขนมีขาด้วย <laughs> ขนาดเป็นหุ่นแบบเนี้ยแต่เหมือนเห็นข้อความอะไรวะเปิดใช้งานห้องทดลองอะไรสักอย่างเลยวะมันคือรหัสอะไร XOX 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 หรือแบบกากบาทไอ้ตู้เมื่อกี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวขอการบัฟไปเลยแล้วกันมันจะได้ไง ตู้เมื่อกี้ มันมีเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันจะเป็น6 6ตู้ใช่ไหม เมื่อกี้มันก็เป็น XOX XOX 2 สองรอบ มันก็จะเป็น น่าจะแบบ X นะน่าจะหมายเครื่องหมายปิดหรือเปล่า XOX ก็ XOO ก็เป็นน่าจะใช้เครื่องตรงกลางหรือเปล่าไหนลองกดดิ ปิด อันนี้ปิดตู้หนึ่งนะ ผมจะปิดแบบ X XOX นะ เหมือนข้างล่างมันว่านะไอ้ตรงข้างล่างหุ่นนะ เออ ปิดอันสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่ ตู้ไฟช็อตหล่อเนี่ยตู้ทดลองไฟช็อต อ้าว แล้วก็หยุด คือระบัดล่ะท่านผู้ชมไอ้ห้องข้างบนนี่เหรอเออ แล้วตรงนี้มันจะขึ้นว่าเอเจนซี่วะโต๊ะคอมเราใช่ไหมอย่าบอกนะโต๊ะคอมในห้องนี้ก็เป็นเอเจนซี่ไม่นี่วะ โต๊ะคอมตรงนี้จะเป็นเอเจนซี่เว้ย เนี่ยบัตรน้ำเงินอยู่ไหนวะ แล้วไอ้เลขอันนั้นน่ะ เออเลขอันนี้เนี่ยเลขอันนี้เอามายังไงอ่ะ อย่าบอกนะ X O X ไม่ใช่นะ มันกดแล้วมันเป็นตัวเลขเว้ย นี่เห็นไหมมันเป็นตัวเลขอ่ะทำงานอะไรไม่ได้เลยทำไงวะ เอิมทำไงดี โอ้ my god ฉันหมดหนทางแล้วหรือยัง ชม เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวกระจกอันนี้แตกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาขวานฟันกระจก มันจะมีอะไรข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวทุบกระจก ไม่ใช่สิขวานอะไรวะ ทุบกระจกมันต้องค้อนสิ ตอก ตอกก็ไม่ได้ น่าจะขวาน ฟัน ฟันกระจกท่านผู้ชม อุ้ยกระจกแตก เฮ้ยแตกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่บัตรหรือเปล่า เออบัตรหรือเปล่า <laughs> ยูเช็คกระจกมันแตกแล้วมันปิด ผมต้องฟันใหม่นี่ไม่ได้อ่านข้อความเลย ยูเช็คกระจกผมเข้าแบบนี้ มาเราเอาบัตรไปนี่แล้วกัน เอาบัตรไปด้านล่าง บัตรน่าจะใช้บัตรแดง อันเนี้ยลงลิฟต์ไปก่อน เออ เอาบัตรลงลิฟต์ แล้วก็ เอาบัตรน้ำเงินนี่ นี่ไฟนี่มันติด3ดวงเลย เอาบัตรน้ำเงินมาเสียบนี่ ความฝันผมจะเป็นจริงหรือเปล่า สรุปมันเข้าได้ปะเนี่ย เอาเข้าได้แล้ว เฮ้ย นี่มันห้องอะไรกันเนี่ย ห้องทดลองอะไรวะเนี่ย โอ้ my god โอ้โห ดูภาพต่างๆในเมืองเป็นกล้องวงจรปิดนะเนี่ย ใช่ปะใช่ปะมีกาแฟให้ดื่มด้วย <laughs> ลังอะไรวะเนี่ย เอ้านึกว่าตู้เซฟถังขยะนี่วะ เอ้ากดลังได้ด้วย อ๋อ เอาลัง อันนี้ต้องกดอะไรวะเนี่ย follow เหรอ อันนี้มันแปลว่าอะไรวะคำเนี่ยเป็นคำว่าอะไรวะ โปร่งใส สุจริตอะไรหรือเปล่า อันแรก ติดตาม follow กดปุ่มแดงเลยดิ อ้าว หน้าจอแดง มันต้องขึ้นสีไหนอะประเด็นคือเราต้องมาหาเลขจากจอนี้หรือเปล่า do not เหรอ ห้ามอะไรวะ money it เงินคือ เงินเป็นไม่มีอะไรเงี้ย มีคำถามไหมเรา เงินคือทุกอย่าง มีปะครับว่า everything เงี้ยหรือเปล่า something นี่ไง everything มีอยู่ มันต้องตอบให้ตรง ไม่อะไรวะ ไม่ออก <laughs> leave แปลว่าออก ติดตาม follow blendy มีคำว่าอะไรบ้างวะ carefully do not leave do not think อ่ะผมว่าคำตามเนี้ย ลองดู ผมลองดูได้ปะปังเฮ้ยขึ้นจอเขียวอ่ะ อันนี้ไม่ได้ไม่แดงไม่แดงเฮ้ยอะไร มันจะแห่ออกมาหรือเปล่าเอากำลังดาวน์โหลดลิงก์อะไรวะ นี่ไงโค้ด 404 เฮ้ย นี่ห้องอะไรวะเนี่ย เราวาร์ปมาหน้าบ้านเร็วสุด แล้วเราก็จะขึ้นไปด้านบนนะผู้ชม ไปใส่เลข 404 ดูมันจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือไม่ อันนี้ผมก็ทำมานานสักพักแล้วนะคำผมก็ใส่สุ่มๆเอาผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร <laughs> 4 0ผมก็จะถึงเลข0เอาเลยเลข0 4กด มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยสัญญาณอะไร ดาวเทียมส่งไปไหน active เฮ้ย เดี๋ยวส่งสัญญาณออกนอกโลกเหรอเนี่ยดูดิดูดิ ผู้ชมเห็นขึ้นแดงๆนี่ป่ะเฮ้ยมนุษย์ต่างดาวปะเนี่ยอ้าวหายไหนกดเล่นอีกรอบดิ active อีกรอบก็ไม่ได้เป็นครับหมดแล้วหรือเปล่าวะความลับวะในที่สุดเราก็หาจนเจอนะท่านผู้ชมสำหรับความลับที่เราหา วะไอ้ตู้นี้ผมไปเปิดหมดที่แรกเป็นครับความลับสรุปก็เกี่ยวน่าจะกับเอเลี่ยนนะหรือเปล่าวะท่านผู้ชมผมนอกเรื่องแป๊บนึงไอเนี่ยผมรู้แล้วมันเปิดยังไงกดมาตรงที่ตรงเนี้ยเห็นไหม อันนี้ไปอ่านมาจากคอมเมนต์นะถือว่าสุดยอดก็ทำตามผมนี่แหละท่านผู้ชมถ้าใครงงๆก็ดูนะเพราะว่าผมก็ทำไปด้วยแล้วก็งงไปด้วยเหมือนกันนะนี่แบบไม่ได้แบบเตรียมอะไรมานะแบบผมทำให้ดูแบบสดๆเลยไม่รู้เรื่องอะไร <laughs> ถ้าใครอยากทำก็ลองมาจัดดูความลับก็ถือว่าเฉลยแล้วบางคนอาจจะรู้ก่อนผมก็ได้นะมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ผมบ๊ายบายจะไปโอเคไปเร็วไปแล้ว ความลับรอนี้โอ้ my god ไปเร็วไปเร็ว